Easy go.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะเข้าสู่เกม Geometry Dash Lite ยูฮู มื้อนี้ผมสิพาทุกคนมาลองเล่นเกม ที่เป็นเกมที่หัวร้อนที่สุดก็คือเกมนี้นะครับเนาะลักษณะรายละเอียดของเกมนี้ก็คือมันสิคล้ายๆรูปเลขาคณิตเนาะสิมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมพร้อม เอาเป็นว่าเฮาไปตะลุยในเกมกันเลยดีกว่า มาแล้วอื้อฮือโอ้โหน้ำยังเอ้า วันนั้นได้เริ่มเกมตายละ เดี๋ยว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 ชิปกระโดดกระโดดก่อน เอ้า มันจะยากอะไรกันหนาสิกระโดดหน่อยสิจ๊ะอะจึ๊บอะจึ๊บ นี่ละจุดที่ยากที่สุดนี่ โอ้โหเสียงซาวด์แทร็กของเกมนี่ก็สิคล้ายๆแนววิทยาศาสตร์นะทุกคนฮึบปาดสูง จะไหนต่อ มันก็ได้เริ่มต้นใหม่ยังเบอร์ <laughs> มันก็มันจุดจุดเก่า เดี๋ยวเด้อ แนะนำเลยคนหัวร้อนอย่าเพิ่งเล่นนะครับอ้า เอาละฮะมาเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ต้องแบบ ตั้งตัวดีๆตั้งสติดีๆแล้วก็ส่งตัวดีๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึบซึบซึบโอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วอึบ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  เนี่ยแหละครับ จุดนี้แหละอันตรายที่สุด ใครที่หัวร้อนนี่แนะนำจะเล่นเลย เอาละครับจุดนี้อันตรายสุด เอาละเฮาหลอดอุโมงค์ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเรือหอนะครับเนาะว้าวยอดแล้วก็จะมีน้ำที่คอยแบบที่ทิ่มแทงให้ตลอดเวลาอ้าว เห็นไหมครับทุกคนมันเลยเริ่มต้นใหม่แต่ว่ามันอาจจะมีแบบ อันให้เริ่มต้นจุดเก่าอยู่ทุกคนมาเบิ่งกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเด้อ สิพาเบิ่งนะครับเนาะ เกมมันยังมันสามารถแบบบ่ได้เริ่มจุดเริ่มต้นมากับบ่แม่นหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกทางไหนวะ จึ๊บนี่ครับทุกคนทางด้านรูปเอ่อเพชรนะครับเนาะมันคือเอ่อตามตรงไหนมันก็จะเริ่มตรงนั้นนะครับเนาะโดยบ่จำเป็นต้องไปเริ่มต้นเกมใหม่เอาเป็นว่าเราลองมากดกันเลยดีกว่าจึ๊บ นี่ครับทุกคนเห็นบ่น่ะ เออมันต้องมีแบบนี้จ้ามันต้องจะได้แบบดีแต่ว่าเพลงมันแต่ว่าเพลงมันจะเป็นแบบ เปลี่ยนเพลงใหม่นะครับเนาะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นใหม่ดีกว่าชึบชึบถ้าเรากดหม่องนี้เราก็สิลบหม่องหม่องจุดที่เราตายนะครับเนาะชึบเห็นบ่ครับ เอาละฮะ มาลองใหม่ทั้งหมดเลย หวังว่าตานี้เราสิได้ไปไกลที่สุดเนาะครับเนาะ โอ้ อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มจุดจุดที่นี่ โอ้ โอ้ถอดแล้วล่ะฮะ ทำไม เดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยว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  เอาละครับเวลาเขาเล่นตายแต่ละด่านมันก็สิมีเอกลักษณ์แบบของคือ ซี เอฟ ซี เนี่ยคือเขาเล่นตายไปทั้งหมด ซี เอฟ ซี แล้วนะครับเนาะ อะไรวะ ยังไม่พร้อมเลย เออ ใจเย็นๆใจเย็นนะฮะในการเล่นเกมครั้งนี้อย่าหัวร้อนนะฮะจ๊ะคุณ อย่าหัวร้อนนะจ๊ะทุกคนชึบชึบ ชึบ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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่นะจ๊ะ เอาละครับมาถึงด่านเรือเหาะไปที่เรียบร้อยสิมีน้ำที่ค่อยสีกำลังแท่งเขาอยู่นะฮะตอนนี้ เขาต้องค่อยลบสิ่งกีดขวาง เกมนี้เท่าที่เล่นแล้วนะครับก็จะเป็นออกแนวลักษณะ <laughs> ออกแนวลักษณะไซไฟนิดนึงแบบเสียงวิทยาศาสตร์นิดนึงเนาะ เอาละครับมาผ่านตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยเฮ้อวู เป็นอย่างที่อลังการมากเลยตอนนี้ เออเอื้ออ้าว อ้าว เออใจเย็น จึ๊บ จึ๊บโอ้ เอ้ยสีฮอตด้านนี้แล้ว เอาละฮะตอนนี้ครับมาถึงด่านนรกเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าซีมออกเป็นแบบ เหมือนขุมนรกหลุมขุมหนึ่ง เอาละครับตอนนี้ภาพมาถึงเรียบร้อยอึ๊บโอ้ เป็นจุดที่ซับซ้อนที่สุดเลยเด้อมองนี่ อ้าว โอ้ตาย จะผ่านบอมือนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจึ๊บจึ๊บอือหือตรงนี้ กระโดดกระโดดโอ้ กระโดด เออเออสันทีเออ เอาละครับก็จะถึงที่หมายแล้วใจเย็นๆกระโดดกระโดดเออ โอ้ย เป็นสี่ละเป็นสี่ละ เอ้ยสีฮอตแล้ว เอาละครับเอาละครับใจเย็นๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะ อึ๊บโอ้สีฮอตแล้วสีฮอตแล้ว ทุลักทุเลมากครับตอนนี้ ทุลักทุเลมากนะฮะ อ้าว ครับเอาละครับใจเย็นใจเย็นชึบชึบชึบ ชึบโอ้ เย่ เรียบร้อยครับทุกคนและแล้วด่านนี้ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยโอ้โห แบบทุลักทุเลมากคักวะ เอาละครับด่านนั้นเนาะผ่านมาแล้วเฮามาลองเล่นด่านด่านสีชมพูนะครับเนาะเฮาสิเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายในการที่จะจากกันไปนะครับเนาะไปเลยกันเลยดีกว่า ด่านใสๆชมพูวิงนะจ๊ะโอ้โหเพิ่มเติมคือกระโดดไกลแล้วก็ตายด้วย โอ้ ครั้งนี้เฮาสิบ่เอาแบบตายบางในเกิดบางไหนนะครับเนาะเฮาสิเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยเฮาสิลองแบบท้าทายความแบบสามารถเราหน่อยสิ แต่ว่าเสียงเพลงพอบักคักได้ทุกคน เศร้ามาหวานหวานใสๆสไตล์สีชมพูกันเถอะโอ้โหโดดแบบก้าวกระโดดเลยนะจ๊ะ ครั้งนี้เราจะไม่พลาดนะฮะทุกคนตั้งใจแบบจดจ่อสมาธิดีๆเอา อีหยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอืม ใจเย็นๆอะชึบถ้าเรากดแซ่นี่มันสิโดดสูงแม่นบ่ อ๋อ แม่นๆถ้าเรากดสูงนี่มันสิกระโดดแซ่เอ้าอิหยังถ้าเรากดสูงมันสิกระโดดแซ่ถ้าเรากดแซ่มันสิกระโดดสูงเออ โอ๊ยตายตลอด เอาละครับใจเย็น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อิหยังวะ อ๋อเราต้องกระโดดข้ามหม้องมันสิมีลมนะครับมันสิมีลมขึ้นจั่งซี้เอออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอื้อฮือ อิหยัง บ่ผ่านจักเที่ย เอ้ยมันต้องผ่านแล้ววะ มันต้องผ่านแล้ววะครั้งนี้ จึ๊บจึ๊บ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกม Geometry Dash Lite นะครับเนาะใครที่หัวร้อนแนะนำอย่าเล่นเลยนะจ๊ะทุกคน เกมนี้มันก็ม่วนอยู่นะครับ แต่ว่ามันสิแบบตายหม้องใดมันก็ได้เริ่มหม้องนั้น แต่ว่ามันก็ยังมีแบบเอ่อรูปเพชรอยู่นะครับเนาะที่แบบที่สิให้เราตายหม้องใดเกิดหม้องหม้องเก่าหม้องนั้นที่เราตายนะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนั่นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย